สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรออนทัวร์ บอกเลยค่ะว่ารายการนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสนุกท่องเที่ยวเพลิดเพลินนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตร ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้กลางแจ้ง ด้านในตัวอาคารฐานลงมือปฏิบัติแจนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้ลึกรู้จริงเลยค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะด้านหลังของแจนมีแปลงเกษตรต้นข้าวต้นน้อยกำลังเขียวขจี เราอยู่ที่ฐานเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์1ไร่มั่งคั่งยั่งยืน เห็นชื่อแล้วน่าสนใจมากๆใช่ไหมคะ ใครที่อยากจะรู้ว่าเจ้าโครงการนี้มีความสำคัญยังไง ความเป็นมายังไง แล้วคนที่มาเรียนรู้จะได้ทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมคะว่าโครงการ1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยเป็นโครงการมีที่มายังไง มีความสำคัญยังไง ตอนนี้ค่ะเรามีพี่เลี้ยงนะคะ ประจำโครงการนั่นคือพี่มาเดี่ยวนั่นเอง พี่เดี่ยวสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่เดี่ยวคะโครงการ1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ขึ้นมาเพื่ออะไรคะพี่เดี่ยว
ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรา จับหลักตรงที่ว่าเราอยากจะเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกษัตริย์เกษตรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใน รอบนี้เนี่ยครับเรา มีนักเรียนกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย6คน
6 คนเลยนะคะ
ครับผม
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะพี่เดี่ยว
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ครับผมแล้ว
รุ่นที่3แล้วนะคะ ซึ่งแจนเห็นด้านหลังพี่ๆเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ พฤศจิกายนเลย
ระยะเวลาและกระบวนการเนี่ยตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เรื่องพืชและอาหารพืชครับซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยครับตอนนี้เหล่าผู้เข้าร่วมครับกำลังเริ่มที่จะ
ค่ะ
ให้อาหารพืชนะครับหรือว่าปุ๋ยนั่นเอง
อ๋อที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือนาข้าวใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับผมใช่ครับแล้วก็โดยศัพท์ที่เราเรียกเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะเราก็จะเรียกว่าตอนนี้ทีมนักเรียนเนี่ยครับกำลังใส่ปุ๋ยและใส่อาหารพืชที่เรียกว่าไล่ลูกทันแม่
ค่ะ ไล่ลูกทันแม่เป็นปุ๋ยที่น่าสนใจมากอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะนี่แหละครับครับ
คุณผู้ชมคะเรามาเยือนในฐานเรียนรู้1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนทั้งทีเราต้องไปลงชมแปลงถึงฐานเรียนรู้ค่ะเดี๋ยววันนี้แจนจะพาคุณผู้ชมไปใส่ปุ๋ยนี่เลยนะคะ ลูกไล่ทันแม่ใช่ไหมคะ
ไล่ลูกทันแม่
<laughs> ไล่ลูกทันแม่
ครับผมฮะ
นะคะ โอ้โหวิ่งกันกระหน่ำเลยนะคะวิ่งไล่กันเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
ฮะ ฮะ
โห นุ่มมากเลยค่ะ
คุณแจงเป็นคนใส่แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ผมเป็นคนถือฮะหลักของที่ชื่อว่าไล่ลูกทันแม่เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าครับว่ามันเป็นช่วงที่เราให้ปุ๋ยให้อาหารพืชที่มีธาตุไนโตรเจนสูงก็คือเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกกออะไรประมาณนี้ครับคุณแจงใส่ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใส่ยังไงดีคะโรยเลยหรือ
วิธีใส่เราอาจจะได้หลายวิธีครับว่าจะโรยลงไปเลยหรือกำแล้วก็ไปวางในโคนก็ได้นะครับลองดูครับอันไหนเหมาะเอาอันนั้นเลยฮะแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าให้ห่างจากต้นข้าวกอข้าวเราสักนิดหนึ่งสักประมาณ1ฝ่ามือเพราะว่าตอนนี้รากข้าวของเราไปเป็นคืบแล้ว
ค่ะ โอเคลองดูนะคะคุณผู้ชม อ่ะ อ๋ออันนี้คือเทคนิคค่ะที่จะใส่ก็คือเราสามารถใส่ห่างประมาณ1ฝ่ามือนะคะ
ด้วยประมาณนั้นนะครับ ฮะ
ตามระยะความยาวของ
ฮะ
ข้าวรากข้าวนะคะ
นั่นแหละ ครับผมใช่ครับแล้วจะได้ไม่ไปรบกวนรากข้าวด้วย
ค่ะ พี่เดี่ยวคะแจงถามนิดนึง แล้วโดยส่วนใหญ่เกษตรกรเขาก็จะหว่านกันไปแบบนี้เลยค่ะ มันมีข้อแตกต่างกันยังไงระหว่างหว่านกับเอาไปใส่ลงในดิน
ด้วยความที่ว่าหลักสูตรของเราเนี่ยครับกำหนดให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยครับปลูกข้าวด้วยข้าวเมล็ดเดียว
นี่คือต้นข้าวเมล็ดเดียวทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทีนี้ ถูกต้องครับ ตอนนี้ข้าวเราอายุ30วันถ้าต้นนี้ก็ประมาณสัก
ค่ะ
17-18 ต้น นะฮะใน 1กอทีนี้ถ้าเราหว่านแบบทั่วไปใช่ไหมครับ
ว้าว ค่ะหว่านแบบนี้
หญ้ามันก็จะได้กินแทน
อ๋อ
หรือบางทีเนี่ยข้าวมันได้กินบ้างแต่มันก็หญ้าก็จะได้กินซะเป็นส่วนใหญ่คือดังนั้นถ้าเราใส่เป็นจุดเป็นจุดเงี้ยครับข้าวเราก็เหมือนรากข้าวมันอยู่ในรัศมีที่รากข้าวทำงานได้
ค่ะ
ก็จะเหมาะกว่าอันที่1อันที่2ก็คือมันจะมีวัสดุบางอย่างที่มันเป็นวัสดุที่ลอยน้ำ
ค่ะ
เช่นมูลสัตว์เงี้ยครับเดี๋ยวพอเราใส่ไปปุ๊บมันก็จะลอยไปทั่ว
อ๋อ
และที่สำคัญครับเราในนาข้าวเนี่ยเราเลี้ยงปลาด้วยเดี๋ยวปลาแค่ขโมยกินหมด
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคนะคะที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้
ฮะ
พี่เดี่ยวคะ ตอนนี้รุ่นที่3แล้ว และถ้าเรามีการเปิดรับสมัครรุ่นถัดไปไหมคะ
เราเปิดแล้วครับเราเปิดรับเรื่อยๆครับตอนนี้นะรุ่นที่4เนี่ยครับเปิดแล้วตั้งแต่วันที่
อ๋อ
ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยประมาณวันที่10ธันวาและจะหมดเขตวันที่10เดือนกุมภาพันธ์
อ๋อ กุมภาพันธ์ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจหลักสูตร1ไร่มั่งคั่งยั่งยืนนะคะ สามารถที่จะมาร่วมเรียนรู้กับเราได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เปิดเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว สมัครผ่านทาง Facebook ผ่านทาง IG ผ่านทางเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ได้ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 02-529-2212-13 หรือเบอร์ 08-7359-7171 ค่ะ
ครับเรียนรู้จริงปฏิบัติจริงกินนอนอยู่นี่4เดือนครับผม
หุยน่าสนใจมากเลยค่ะพี่เดี่ยว
ฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะคะ โอ้โหกระมังใหญ่มาก เดี๋ยวแจนขอตัวนะคะ ไปช่วยพี่ๆด้านหลังนะคะ เขาใส่ปุ๋ยกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้แจนและพี่เดี่ยวขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้เขาเรียกถังครับคุณ <laughs>
<laughs>
เอามา